Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาบอกต่อเคล็ดลับผิวใสกันค่ะ นี่เลย DARARIN Perfect Vitamin X Body Serum ค่ะ ก่อนใช้นะคะจะเห็นว่าผิวของเขาเนี่ยมีความไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่เรียบเนียนนะคะ ผิวแห้งมาก แต่ว่าหลังใช้แล้วนะคะ ผิวดูกระจ่างใสขึ้นเลย ตัวนี้นะคะเขาได้ทดลองใช้มาแล้ว 7 วัน ปรากฏว่าผิวใสขึ้นนะคะว่าตัวนี้เป็นเซรั่มวิตามินผิวสุดเข้มข้น ที่มีสารสกัดมาจากวิตามินซี อาร์บูติน กลูตาไทโอน คอลลาเจน ไนซินาไมด์ AHA ซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะเร่งการผลัดเซลล์ผิว 2 เท่า ทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ และยังเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ กักเก็บความชุ่มชื้น ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แถมเซรั่มตัวนี้นะคะยังอ่อนโยนคนท้องก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ ถ้าอยากมีเซรั่มดีๆแนะนำตัวนี้เลย ไปตามกันเลยค่ะ